มันน้ำขึ้นพนันนะมัน โอ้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  นี่อุ้ยตัวใหญ่ๆจริงๆเลย นี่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  เป็นหัวมันเลย วันนี้อยู่ลึกนะ โอ้นี่อยู่ลึกกว่าทุกครั้งเลย นี่ โน่นนะพี่น้องลุงบ่าวเดินไปหาหอยรากกันนะ นู่นมีคนเดินไปไกลๆเข้าไปรุ่นกุ้งนะพี่น้องนะ ไปค่ะตามลุงบ่าวไปหาหอยรากนะ หวัดดีค่ะหวัดดีทุกๆคนนะ พบกับลุงบ่าวกับสาวปูอีกแล้วนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู ค่ะวันนี้ลุงบ่าวกับสาวปูหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเพราะว่าไม่สบายกันนะพี่น้องนะ วันนี้พาพี่น้องมาลงทะเลมาหาหอยรากกันอีกนะ ค่ะตามลุงบ่าวกับสาวปูไปดูกันนะ
สวัสดีครับ
ให้คายเลยนะนี่ลุงบ่าวได้ตวงแล้ว อุ้ย นี่ ลุงบ่าวขุดได้ตัวใหญ่เลยตัวนี้เล็กเดียวเห็นนะ เมื่อกี้ก็เห็นตัวรูใหญ่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวพาลุงบ่าวไปขุดก่อน
นี่นวลแล้ว
นั่นอุ้ยรากใหญ่เลยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย นี่ อุ้ยตัวใหญ่รากใหญ่เลย ใช่ไหม
ตายแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านมาเหมือนละ รู้ดิ รู้นะ
โอ้ เนี่ย
นี่
อ๋อ โอ้ยตายแล้ว ใหญ่มากเลย โอ้ตัวสวยๆเลย
เดี๋ยว มันต้องมันทันแล้วแบบนี้นะ ทัน นั่นนั่นนั่น
อุ้ย ไอ้ว่างนี่ นี่ตัวใหญ่ๆมากเลย ใหญ่มากลุงนะรอบนี้นะ เจอแต่ตัวใหญ่ๆ
นั่นนะกี่ตัวกี่รู้อ่ะ
สอง
นะ
อ๋อมันทำขนาดนี้
นั่นนะ อันนี้ไม่
ต้องหาที่ขุดใหญ่ๆนะอุ้ยได้แล้ว นี่กระตวง อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นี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 ่
นี่มัน
มันนี่กันนี่กันนี่นี่ โอ้ตัวนี้รูใหญ่ น่าจะตัวใหญ่นะ
น่าจะไม่ทัน เดี๋ยว
โอ้นี่เสียมลุงบ่าวชายไม่ได้
หรือถามไม่ได้หรอ
ไหน
ไม่เลยตัวมัน เฮ้ยขึ้นมาเรื่อยนะ นั่นนะ
นั่น
แต่ไม่ได้ถือ
โอ้ยตัวยาว ตัวใหญ่ ใหญ่ยาวเลยนะ รู้ไหนทำไมได้รักนะเสียดายเร่ง
นี่พี่นี่
นี่นะเออนั่นด้วยนี่ด้วย
เอาไหนก่อนนะ
ใช่ใช่อะไรก่อนก็ได้
พูดไม่ได้แล้วเว้ย
ได้แล้วนู่นรากยาวเลย
อย่ายุบ นี่นะ
เดี๋ยวให้มากุดอันนี้ก่อน นี่ รากยาวเลยเลยนี่
ตัดไม้อันนี้
นี่นะ
ทันแต่
นี่กระทันนะได้รากด้วยอุ้ย ตัวงามงามเลยนะวันนี้นะลุงเนาะ งามมากเลยวันนี้ตัวสวยๆ
โอ้ยนะ
อุ้ยเร็วๆมันหมดแล้ว <laughs> อุ้ยได้รากไหมนี่ เกือบไม่ได้ด้วย นี่ นาน ตัวเย้ยไม้มาลุ้นกันนะ ลุ้นกันค่ะลุ้นกัน โอ้ อุ้ยวันนี้ อุ้ยตัวงามงามไส้งามงามเพเลยนะ ซ่องรูเลยนะ เอาสักลูกก่อนอุ้ยเร็ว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  เร็ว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 กำลังมุด กำลังมุดเลย
เอาตัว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  ตัว
โอ้ยนี่ทันนะทันนะ โอ้ยนี่ก็ทันนี่ก็ทัน อุ้ยดู นี่ ตัวใหญ่ๆมากเลยอุ้ยสุดยอดเลยวันนี้นะ1,000,000%
เนี่ย
ฮันนี่กำลังลง
ขึ้นมาแล้วขาดนิด
นี่นะ รากสั้นไปนิด
เนี่ย
นี่ก็ฉายนี่ก็ฉาย
เนี่ยจะ
ย้อนปากย้ายตัวย้ายตัวย้ายนี่น่าจะมีสองตัวตรงนี้นะ
งูนั่นนะขาดเรียว
น่าจะมีสองตัว
นี่ไง ไม่รู้
ฮะนั่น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  ขาดหลาวตัว นี่ตรงนี้มันมีอีกตัวเมื่อกี้ นี่นะตรงนี้ได้สองตัว
อันนี้มันไม่คิดเนี่ยตัวใหญ่
นะ เห็นแล้ว
ไม่ตัวใหญ่นั่นนะ คิดขึ้นมาเลย
อุ้ยขาดไหมจ๊ะ นี่ ใหญ่ไม่ขาดนะจ๊ะ
ไม่ยังแต่อย่างนี้เลย
นั่นนะเห็นแล้ว นี่นะ
ไม่เลย
ขึ้นแต่รอยขึ้นมายัง
เดี๋ยวอันนี้ เคยแบ่งกันนี้เลย
นั่น นี่นะ อู้ รากยาวมากเลยนี่ อุ้ยตัวนี้ขูค่ะ ช่องรูเลย นี่ไง ได้แล้วจ้าหนึ่งตัวอีกตัวอยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้
อุ้ยนั่นไง ตัวใหญ่เลยจ้า นี่ มันหนามขึ้นพนันนะมัน โอ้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  นี่อุ้ยตัวใหญ่จริงๆเลย นี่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 
เอาเลย
เป็นหัวมันเลย วันนี้อยู่ลึกนะ โอ้นี่อยู่ลึกกว่าทุกครั้งเลย นี่ ทีเดียวไม่เกิดขึ้นนะ นี่
เดี๋ยวขึ้นสูงอยู่ เทียมสั้นเลย
ได้แล้วจ้า อันนั้นนู่นตรงนี้อยู่ติดเลย นี่นะ นี่อุ้ยตายแล้วตัวนะ โอ้ย100% นี่ด้วยนี่ นั่นนั่นนั่น
เทียบเลย
นี่มันลง นี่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 อุ้ยดูตัวนี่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 
ฮะ
นู่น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  นี่นะได้แล้ว นี่เลยจ้าตัวใหญ่มากเลย
ลูก
หนังปืดลาวเสียง
คาดพุทธ
อุ้ยอุ้ยอย่างดีได้นะได้ถอนนะ อุ้ยได้มาต้นหนึ่ง
นั่น
นี่จ้าตัวใหญ่
น้อย
หัวขึ้นไปแล้ว
ฮะ ขึ้นเร็ว ตัวเล็กขึ้น ตัวนี้
นี่นะจ๊ะ ตัวเล็กไม่เอานะลุงว่าวันนี้ โอ้ย
น้อยขึ้นมาพุดเลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆมันมา โอ้ย
น้อย
นั่นไง นั่นไง นี่นะ นี่ล่ะพี่ มัน ทันไหม โอ้ยหลากเยอะเลย นี่ อุ้ยนั่นนะกำลังลง ไปเลย
ขึ้นมา
ขึ้นแล้วไหม
เดี๋ยวมันไปบังอยู่ ชูเกีย
นั่นไง
ตัวนั้นนะ
นี่รากยาวๆใหญ่ๆ โอ้สองตัวสองตัว โอ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นยังว่ามันรุบรุบโลโล
ลาจ้ะ
สั่งมัน นี่ดีกว่าไม่ได้
เดี๋ยวเราเข้าคนเลยตัวนี้
จริงไหม
นะถ้ารู้ ขึ้นนี้ถูกมันนะ ต้องเอาขึ้นมาเลยอ๋อขึ้นมาเลย
นี่ ขาด อุ้ยสองตัว รูนั้นอย่าไปต้มนะรูนั้น อุ้ยนั่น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  นี่จ้า อุ้ยนี่จ้า นี่นี่
วางเลย
นี่ นั่นไง
นั่นนั่นนะ
นี่ไง เอา
คาดแล้วริ้วนะ
นี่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 
คาดอะไร
ใช่ไหม
ใช่นี่ไม่อยู่นะ นี่ นี่นี่
อู้นี่ไง อุ้ยตัวใหญ่ๆ สุดยอดมากเลยวันนี้ เจอแต่ตัวใหญ่ๆมากเลยนะ นี่นะพี่น้องได้เยอะแล้ว ซาปูล้างก่อนนะ คอยไปล้างให้ดีที่บ้านนะ นี่ล้างแล้วห้าน้ำทะเลแช่ห้อยก่อนนะให้มัน ขายใส่
โอ้ลุงจะเลย
นี่ลุง
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่ๆมากๆเลยวันนี้ มันมือเลยนะลุงเบา เสียบ ตัวใหญ่ๆด้วยดู นี่ให้ดูกันชัดๆ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ลุงบ่าวกับสาวปูด้วยนะ ค่ะคลิปนี้สาวปูขอจบคลิปไปก่อนนะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปจ้ากลับบ้าน นู่นฟ้าเริ่มมืดแล้วนะ เอ้าลืมปลาตัง <laughs> ได้ห้อยไม่เอาปลาตัง